สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอสมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ การอัดบูชลูกหมากปีกนกนะครับ แบบไม่ต้องเผาไฟไม่ต้องเชื่อมนะครับ ไม่ใช่บูชลูกหมากครับพูดผิดพูดผิดประทานโทษนะครับบูชหูปีกนกนะครับบูชหูปีกนก พูดผิดนะครับ บูชหูปีกนก บนล่างนะครับของวีโก้แบบไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเผาไฟนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย ไม่ได้เผาไฟนะครับไม่ได้เชื่อมนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว หลังนะครับอันนี้เป็นตัวหน้านะครับ มันจะโตไม่เท่ากันนะครับ เวลาไปซื้อนะครับเวลาไปซื้อ ก็ต้องดูด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่จะมีปีกแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้ตัวหลังนะครับ ตัวหลังมันจะใหญ่นะครับต้องเกตดูดีๆนะครับเนี่ย ดีแม็ก ก็เหมือนกันนะครับ ดีแม็ก มันจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีเล็กกับใหญ่นะครับส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนเท่ากันหมดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เวลาอัดออกผมก็จะ เริ่มต้นด้วยการตัดปีกก่อนนะครับเนี่ย ตัดปีกทิ้งไปนะครับปีกตัวนี้นะครับเนี่ย ตัดปีกแล้วก็เคาะตัวนี้ออกนะครับเนี่ยเคาะออกได้นะครับ เขาไม่ได้เชื่อมนะครับเขาย้ำไว้เฉยๆนะครับเคาะ เคาะเคาะก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มาขึ้นแท่นอัดนะครับ แท่นอัดผมก็จะมีเหล็กส่งนะครับ ตัวนี้จะออกง่ายนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะไม่ติดนะครับเพราะว่าแท่นอัดผมมันเล็กนะครับแท่นอัดผมแค่สามสิบตันนะครับ <coughs> มันจะติดตัวนี้นะครับ ติดแขนนะครับ แต่ตัวนี้จะออกง่ายนะครับตัวนี้มันจะมันจะไม่ติดแขนนะครับ ส่วนตัว หลังนะครับตัวใหญ่นะครับ ผมต้องโหลดแท่นลงอีกนะครับ พลิกฝั่งนี้ลงมาอัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแขนมันจะมาติด ตัวนี้นะครับ ติดตัวดำของแท่นอัดนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ระบบเหล็กส่งนะครับ ส่งจากฝั่งนี้ออกไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้สเตอร์นะครับสเตอร์เก่าๆที่มันสามารถ บูชสามารถลอดผ่านได้นะครับ แต่อย่าเอาใหญ่นะครับถ้าเอาใหญ่มันจะไม่ค้ำนะครับมันจะไม่ค้ำบ่าตัวนี้นะครับ แต่ให้อัดไม่ได้นะครับต้องเอาให้มัน ลอดผ่านบูชได้แล้วก็ค้ำกันกับบ่าตัวนี้พอดีนะครับ ส่วนตัวส่งมันก็จะเป็นบล็อกนะครับบล็อกถอดล้อรถบรรทุกนะครับ ผมก็กึ่งช่วยนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันลื่นนะครับ มันก็จะโตพอดีกันกับรูนะครับ เวลาอัดมันก็จะ ไม่ติดนะครับ มันก็จะรื่นครับลงพอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการอัดให้ดูนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปจนมันหลุดนะครับเนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ใกล้จะหลุดแล้วนะครับ หลุดนี้ก็ตกโป้งเล้งเลยนะครับ นะครับก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ หลุดแล้วนะครับอ่าหลุดแล้วครับ ตกเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ พอดีทำงานมือเดียวนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ก็อันตรายหน่อยนะครับ นี่ก็ทำงานมือเดียวนะครับพอดีถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ โล่งเลยนะครับ เดี๋ยวตามหาบูทนะครับบูทตัวเก่านะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือบูทตัวเก่านะครับเนี่ย เนี่ยคือรอยที่ผมตัดปีกออกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับนี่ ตัวใหม่ปีกมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เวลาอัด เข้าผมก็จะอัดฝั่งปีกนะครับ ผมก็จะใช้ บ่าลูกปืนนะครับ ให้มันนั่งนะครับ นั่งตรงปีกนี้นะครับผมจะไม่อัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ผมจะมีปลอกลูกปืนอยู่นะครับ มันจะวางลงพอดีเลยนะครับ พอดีกับปีกตัวนี้เลยนะครับ อัดลงมันก็จะง่ายนะครับ ถ้านั่งบ่าตัวนี้มันก็จะมาทำให้กด ขอบลูกยางนี้มันบี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้ขอบมันขาดนะครับ มันก็จะใช้กดปีกแทนนะครับปีกนี่แข็งมากนะครับแข็ง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะใช้บ่าเหมือนกันนะครับเนี่ย จะเข้าพอดีกันเลยนะครับเนี่ย แล้วกดเข้าไปก็จะสนิทพอดีเลยนะครับ แล้วก็ทาเจลบีช่วยนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ